สวัสดีครับ หวานชาวไร่คนโคราชนะครับ ผมจะผมจะพามาดูครับ ป่าไม้ ป่าไม้ กับที่ดินนะ ที่ดินสวยๆที่มีต้นไม้อยู่นะ เนี่ยต้นประดู่สวยๆใหญ่ๆเลยนะ เนี่ยเต็มไปด้วยป่าไม้ต้นไม้เลย นะ เพียบแล้ว ปลูกมาสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ยสามประมาณยี่สิบเก้า สามสิบปี นะครับ สมัย โครงการอีสานเขียวครับ ปลูกมีแต่ต้นไม้ครับ นะ มีแต่ต้นไม้ นะครับ มีแต่ต้นไม้ครับแปลงนี้ ประมาณสิบไร่นะแปลงนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มีแต่ต้นไม้นะ เนี่ยใครชอบธรรมชาตินะครับ